الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ขอชุกุรต่ออัลลอฮ์ที่พระองค์ทรงโปรดประทานฮิดายะห์ให้กับเรา และประทานเนียมะห์ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราเพื่อที่จะให้เรานั้นทำการเคารพภักดีต่อพระองค์ด้วยเนียมะห์ต่างๆเหล่านี้ เพื่อที่จะให้เรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์อย่างแท้จริงนะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นปฏิเสธการที่จะเราจะเคารพภักดีต่อชัยฏอนนะครับและสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์เพื่อที่อัลลอฮ์นั้นจะได้ สอบสวนนะครับตอบแทนความดีความชั่วให้กับเราหลังจากความตายซึ่งทุกเอ่อซึ่งซึ่งทุกวันนี้นะครับพี่น้อง สภาพในสังคมนั้นนะครับเป็นสภาพที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะครับเป็นน่าเป็นสภาพที่น่าเป็นห่วงอย่างมากนะครับ น่าเป็นห่วงในสภาพของ เอ่อลูกๆหลานๆเรานะครับ และเพื่อนเพื่อนพ้องเพื่อนพ้องหรือว่ามุสลิมสังคมมุสลิมต่างๆนั้นนะครับน่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็น ฟิตนะห์ต่างๆในสังคมนั้นอ่ะมันมัน ถาโถมมาอย่างพายุนะครับ ที่เราจะเห็นได้ในสื่อออนไลน์เนี่ยนะครับและ ในในธรรมเนียมต่างๆที่มันไม่ใช่มุสลิมมันมันมันไม่ใช่หลักการอิสลามน่ะนั่นคือฟิตนะห์ทั้งสิ้นนะครับที่มันจะมาหลอกลวงเราให้เรานั้นละทิ้งคำสั่งของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไปยึดเอาแบบอย่างจาก จากชนก่อนหน้าเรานะครับซึ่งเป็นชาวยิวและชาวคริสเตียนนะครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราอ่านเกี่ยวกับกุรอานนะครับเราอ่านในอัลกุรอานนะซึ่งในที่นี้นั้นก็คือในซูเราะห์อัสซอฟนะครับ อัสซอฟอายะที่สองนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลิมะตะกูลูนะมาลาตัฟอาลูน กะบุรมักตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาลาตัฟอาลูน ซึ่งมีความหมายว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเหตุไฉนนะครับเหตุใดเล่าสู่เจ้าทั้งหลายจึงพูด ในสิ่งที่สู่เจ้าไม่ทำนะครับ ลิมะตะกูลูนะมาลาตัฟอาลูนแล้วก็อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ย้ำเตือนนะครับ เตือนสำทับว่ากะบุร มักตันอินดัลลอฮ์ มันเป็นความน่าเกลียดนะครับในทัศนะของอัลลอฮ์หน้าที่อัลลอฮ์นั้นเป็นเป็นความน่าเกลียดอย่างมากนะครับอันยิ่งใหญ่นะครับ ในการที่สู่เจ้าทั้งหลายนั้นพูดในสิ่งที่ไม่กระทำ ครับเพราะนั้นอันอันนี้เป็นอ่าอันนี้อัลลอฮ์บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าอัลลอฮ์นั้นเกลียดผู้ที่พูดและไม่กระทำแต่ไม่ใช่เพียงเท่านั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังมาเตือนสำทับเราอีกในหะดีษบทหนึ่งของท่านซึ่งมีความหมายว่าในวันกิยามะฮ์นั้นอัลลอฮ์นั้นจะให้คนที่อยู่ในไฟนรกนั้นคนประเภทหนึ่งไส้เขาออกมาทะลักออกมาอันเนื่องด้วย อัลลอฮ์ต้องการต้องการประสงค์ที่จะให้คนรู้ว่าคนคนนี้เป็นคนประเภทไหนนะครับ แล้วเขาก็ ไส้เขาทะลักออกมาแล้วก็เขาก็เดินรอบไส้เขาเนี่ยนะครับเดินวนรอบไส้เขาเนี่ยเหมือนกับที่วัวนั้นน่ะเดินวนโม่หรือว่าเดินวนเอ่อเอ่อที่ที่วิทน้ำน่ะนะครับรหัสวิทน้ำน่ะ นะครับเพราะนั้นก็เขาก็เดินวนอย่างเงี้ยวนไส้ของเขาเนี่ยนะครับที่ทะลักออกมาเนี่ยแล้วประชาชนแล้วก็ชาวนรกคนอื่นๆนั้นก็มา ล้อมเขา ด้วยความแปลกใจว่าโอ้ทำไมท่านมาอยู่ตรงนี้ล่ะทำไมสภาพท่านจึงอัปยศอดสูอย่างนี้ล่ะแล้วเขาก็บอกว่าฉันนั้นน่ะสอนคนอื่นให้ทำแต่ฉันไม่ทำเอง นะครับและฉันห้ามคนอื่นให้ให้ละทิ้งบางสิ่งบางอย่างแต่ฉันทำเสียเอง นี่เป็นหะดีษที่บ่งบอกว่าคนที่สอนผู้อื่นแล้วไม่กระทำเนี่ยนะครับไม่ปฏิบัติเนี่ยและห้ามผู้อื่นและปฏิบัติเสียเองน่ะเป็นสิ่งที่การลงโทษอันอัปยศอดสูไม่ใช่เป็นไม่ใช่นรกธรรมดานะแต่นรกที่ชาวนรกอื่นๆน่ะมามาแปลกใจมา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 ฉงนแล้วก็มาแปลกใจแล้วก็มามาถามเขานะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ในเมื่อในโลกดุนยาน่ะท่านสอนท่านเป็นที่เลื่องลือท่านสอนคน มากมายนะครับเป็นที่รู้จักเลยแต่ทว่า กลับกลายเป็นว่าระหว่างเขากับอัลลอฮ์น่ะไม่มีใครรู้นะครับว่าเขานั้นเป็นผู้ ทำหรือเปล่าปฏิบัติหรือเปล่าที่สอนคนอื่นเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่น่าเกรงกลัวมากอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าเกรงกลัวก็คือ เอ่อที่อัลลอฮ์บอกว่าในซูเราะห์อัลฮุจญุรอตนะครับว่า วะลายักตับบะอดุกุมบะอฎอ อายุฮิบบุอะฮัดุกุมอันยะกุลละฮมะอะคีฮิมัยตันฟะกะริฮตุมู อิลาอาคิรอายะห์ซึ่งมีความหมายว่าเอ่ออย่าให้ผู้ใดผู้หนึ่งในหมู่สู่เจ้านั้น เอ่อ นินทาผู้อื่นนะครับ เพราะว่าการนินทาเนี่ย อัลลอฮ์ถามว่า สู่เจ้าคนหนึ่งในหมู่สู่เจ้าเนี่ยชอบหรือที่จะกินเลือดกินเนื้อศพที่ตายแล้วของพี่น้องของเขา อันยะกุลละฮมะอะคีฮิไมตันนะครับหมายถึงว่าตายไปแล้วเนี่ย เลือดเนื้อของพี่เอ่อเนื้อของพี่น้องที่ตายไปแล้วน่ะเจ้าสู่เจ้าชอบกินกันหรือแน่นอนว่าสู่เจ้าทั้งหลายนั้น รังเกียจที่จะกินเลือดเนื้อเนื้อของสู่เจ้าของพี่น้องที่ตายไปแล้วที่เป็นศพที่เป็นซากศพนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเอ่อเป็นเอ่อ เป็นบท ห้ามเป็นคำสั่งห้ามจากอัลลอฮ์ว่าอย่านินทากันนะครับและในหะดีษบทหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งหะดีษแล้วก็บรรดาอุลามะยุคก่อนๆเนี่ยบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการนินทาเนี่ยหลายๆอย่างหนึ่งในหะดีษนั้นก็คือวันที่ท่านนบี ยิบรีลนั้นได้พาพาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเมียรอจนะครับขึ้นไปบนฟากฟ้าเพื่อที่จะไปดูไปรับสั่งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ไปพบกับคนชนกลุ่มหนึ่งที่ว่าเขานั้นมีเล็บเนี่ยทำมาจากทองทองเหลืองนะครับแล้วเขาก็ขูดเลือดขูดหน้าของเขานะครับข่วนหน้าของเขาเนี่ยข่วนหน้าอกข่วนหน้าของเขาแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าเอ้า คนนี้พวกนี้คือใครกันเล่าทำไมเขาจึงข่วนหน้าเขาเองล่ะ ท่านนบีเอ่อท่านยิบรีลตอบว่าคนพวกนี้แหละคือคนที่นินทาผู้อื่นนะครับในโลกดุนยานั้นเขานินทาผู้อื่นนั่นคือนั่นคือเอ่อนรกจำลองที่ที่ท่านที่อัลลอฮ์นั้นได้ให้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับการนินทาเนี่ยเป็นสิ่งที่ โทษนั้นน่ะในกุรอานบอกและในหะดีษก็บอกย้ำอีกว่ามันรุนแรงในการที่คนเรานั้นจะมา ข่วนหน้าตัวเองนะครับมันไม่ใช่ของง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องกลับมาสู่ คำสั่งของอัลลอฮ์อีกอย่างหนึ่งก็คืออัลลอฮ์บอกว่าเอาไหม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูฮัลอะดุลลุกุมอะลาติจาเราะตินตุนญีกุมมินอาซาบินอะลีม เอาไหมข้าจะบอกให้กับสู่เจ้าซึ่งซึ่งธุรกิจอย่างหนึ่งที่จะทำให้สู่เจ้านั้นรอดพ้นจากรอดพ้นจาก การลงโทษอันเจ็บปวดนั่นก็คือตุมินูนบิลลาฮิวะรอซูลิฮิถ้าสู่เจ้าทั้งหลายจะต้อง ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์วะตุจาฮิดูนฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิกุมวะอันฟุซิกุมและจะต้อง ต่อสู้ดิ้นรน ในหนทางของอัลลอฮ์ญิฮาดหมายถึงญิฮาด ญิฮาดก่อนอื่นก็คือญิฮาดุนนัฟส์นะครับหมายถึงว่าต่อสู้กับจิตใจกิเลสตัณหาที่อยู่ในหัวใจที่มันมาชัยฏอนมันคอยกระซิบกระซาบและหัวใจกิเลสตัณหาของเราก็คอยตามเนี่ยนะครับให้เราต่อสู้กับมันเนี่ยนะครับด้วยจิตใจของเราและด้วยทรัพย์สมบัติของเราในการ แจกจ่ายไปในหนทางของอัลลอฮ์นะครับเพราะนั้น เพราะนั้นจะเห็นได้ว่านะครับในในอายะห์กุรอานอายะห์นี้ยังยังไม่จบแต่ผมต้องการที่จะ เน้นในเรื่องที่ว่าเราจะต้องต่อสู้กับจิตใจนะครับเราจะต้องต่อสู้กับจิตใจเราเนี่ยอย่างหนัก คนจำนวนสิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยคือคนเราที่ว่า หมายถึงว่า นินทาผู้อื่นเนี่ยนะมันไม่ใช่ไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับหมายถึงว่าเป็นของยากที่จะ ละทิ้งโดยร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันต้องต้องมีบ้าง นะ เราเนี่ยต้องต้องทำใจว่าจะไม่จะไม่นินทาจะไม่นินทาหมายถึงว่าจะต้องจำเอาไว้เลยว่าฉันจะไม่นินทาใครนะครับเพราะนั้นการนินทาเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลยที่คนเราจะละทิ้งนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่ ใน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 หะดีษอีกบทหนึ่งนี่นะครับในหะดีษอีกบทหนึ่งที่รุนแรงไปอีกก็อีกรุนแรงอีกเหมือนกันก็คือเอ่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่า ท่านทั้งหลายน่ะรู้ไหมใครคือผู้ที่ล้มละลาย บรรดาซอฮาบะห์ก็คิดว่าโอ้ผู้ล้มละลายก็คือคนไม่มีทรัพย์สมบัตินะครับคนที่ไม่มีทรัพย์สมบัติตอบตอบท่านนบีว่านั่นคือคนที่ไม่ไม่มีทรัพย์สมบัติและไม่มีสิ่งครอบครองใดๆต่างๆนะครับและแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่ใช่ นั่นคือคนที่มาวันมายังวันกุยวันเกียรติเนี่ย เขานมาซอย่างดีถือศีลอดอย่างดีนะครับซิกเกตอย่างดีใช้จ่ายบริจาคอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างทำความดีเยอะแยะแต่นั่นแหละ เขาไปนินทาคนนั้นไปใส่ร้ายคนนี้ไปฉกฉวยไปตบตีคนนั้นไปทำร้ายคนนี้ไปหมายถึงไปละเมิดสิทธิสิทธิของของพี่น้องเนี่ยนะครับหมายถึงฮักกุลอาดัมเนี่ยเพราะฉะนั้น ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องถูกสอบสวนแล้วก็ต้องถูกคิดบัญชีนะครับเพราะนั้นคนไหนก็ที่ทำความดีไว้แล้วแล้วก็ไปนินทาผู้อื่นก็เอาความดีที่นั้นเป็นการละหมาดเนี่ยไปให้คนที่เรานั้นไปนินทานะครับให้คนนั้นให้คนนี้จนกระทั่งว่าจนกระทั่งว่าผลความดีของเขานั้นหมดสิ้น มันก็ไม่มีอะไรแล้วแต่ สิ่งที่เขาไปละเมิดคนอื่นน่ะมันยังค้างอยู่ดังนั้นจึงเอาความบาปของคนอื่นนั้นมามาแบกเอาไว้แล้วในที่สุดเขาก็ถูกโยนลงไปในไฟนรกนะครับเพราะนั้นนี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะครับและก็สิ่งที่ อยากจะเตือนย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการ การนินทาแล้วก็การใส่ร้ายเนี่ยมันอยู่ในหมวดเดียวกันมันอยู่ในหมวดเดียวกันก็คือว่า ละเมิดสิทธิของพี่น้องและการใส่ร้ายเนี่ยนะครับพี่น้องยิวเนี่ยเป็นหัวโจกเลย ยิวเนี่ยเป็นหัวโจกในการใส่ร้ายและในประเทศอิสราเอลเนี่ยนะครับในประเทศยิวเนี่ยมันมีสถาบัน ยามิอะห์มีสถาบัน มหาวิทยาลัยที่สอนอิสลาม สอนอิสลามแล้วมันก็เรียนกุรอานเรียนหะดีษเพื่ออะไรเพื่อที่จะมาดูว่าตรงไหนที่พอจะเอ่อพอที่จะโจมตีได้ว่าโอ้ยกุรอานตรงนี้ค้านกับตรงนี้อะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ในหะดีษก็เหมือนกันมีอันไหนที่ว่าไม่ดีไม่ไม่เอ่อดูแล้วน่าจะหลอกหลอกมนุษย์หลอกบอกพี่น้องมุสลิมได้มันก็เอามา แล้วก็มันรู้ว่าองค์กรไหนใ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 นสังคมเนี่ยเป็นองค์กรที่ทำงานแล้วได้ผล มันก็เริ่มเลยใส่ร้ายองค์กรนั้นนะครับยิวเนี่ยมันก็ใส่ร้ายแล้วการใส่ร้ายมันอ่ะก็ มันก็กระจายมาถึงบรรดาอุลามะด้วย การใส่ร้ายมันอ่ะบอกว่าโอ้ยองค์กรนั้นเลวองค์กรนั้นเป็นองค์กรเอ่อเอ่อก่อการร้ายนะครับแล้วก็คำไอการที่ยิวมันใส่ร้ายเนี่ยก็ไหลมายังคนอุลามะที่ว่าไม่มีความเที่ยงธรรมนะครับและแล้วทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าอุลามะของเราเนี่ยนะครับบางคนก็โจมตีแล้วก็ใส่ร้ายว่าเออองค์กรนั้นเป็นอย่างนั้นองค์กรนี้เป็นอย่างนี้โดยที่เขาน่ะไม่ได้อ่านหนังสืออะไรมากมาย คนที่เป็นองค์กรเนี่ยเขาเป็นอุลามะใหญ่ นะครับการที่เขาจะเขียนหลักการของเขาน่ะ เขาอ่านมาเยอะแต่คนที่ไปไปโจมตีน่ะอ่านมาไม่กี่เล่มอ่านไม่ไม่กี่หน้าอ่านมาสองสามหน้าแล้วก็เอาตรงนั้นแหละ จากคนที่ก่อนๆที่เขาเขียนเอาไว้น่ะเอามาพูดและบางทีก็พูดเกินไปและสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งนะครับที่ว่าอุลามะของเราเนี่ยไปพูดโจมตีใส่ร้ายคนบางคนที่ว่าเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรหรือว่าการทำงานขององค์กรเนี่ยนะครับแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถ้าเขาไม่เป็นจริงนะครับพี่น้อง อะไรจะเกิดขึ้น เขาจะต้องเอาความชั่ว ของความดีของเขาที่ทำที่อุลามะที่เป็น ที่สอนคนอื่นเขาแล้วก็ทำความดีต่างๆน่ะจะต้องเอาความดีของเขาน่ะไปให้คนที่ที่ถูกถูกกล่าวหาใส่ร้ายนี่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่น่าเป็นห่วงครับพี่น้องที่น่าเป็นห่วงเราไม่สามารถเลยที่จะไปห้ามใครให้ให้เขาติดตามองค์กรไหนได้เพราะว่าคนที่จะติดตามองค์กรหนึ่งน่ะเขาก็มีสติปัญญาเขาไม่ได้มาเชื่อกันง่ายๆหรอกนะครับเพราะนั้นเรามาเลิกดีกว่าอย่ามาเสียเวลากับการที่ไป discredit องค์กรเลยทำอะไรที่สามารถที่จะฟื้นฟูสังคมที่ตอนนี้ความเอ่อตอนนี้ซินาเนี่ยมันแพร่กระจายไปในโรงเรียนในระดับ ประถมเนี่ยนะครับก็มีแล้วมัธยมต้นนี่ก็มีซินาแล้วลูกหลานเราเนี่ยใครบ้างที่ อาจจะตกไปอยู่ในเรื่องของการซินา เรามาช่วยกันฟื้นฟูสังคมดีกว่าดีกว่าที่จะไป discredit องค์กรนั้นองค์กรนี้ไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มีประโยชน์ใดเป็นน่าเป็นห่วงด้วยว่าเขาเนี่ยจะต้องเอาความดีของเขาเนี่ยไปให้คนอื่นโดยที่ว่าเขานั้นไม่รู้เท่าไม่ถึงการและก็ตกไปไปในหลุมพรางของยิวที่ยิวมันรู้ยิวมันฉลาดมันรู้ว่าองค์กรนั้นน่ะ ทำงานได้ผลองค์กรนี้ทำงานได้ผลองค์กรองค์กรนั้นน่ะปลูกฝังเรื่องจิฮาดแล้วเขากล้าตายเขากลัวเขาไม่กลัวตาย นั่นแหละคือ ก็ต้องใส่ร้ายองค์กรนั้นว่าเป็นองค์กรที่ ก่อการร้ายนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งที่ว่าอุลามะเรานั้นน่ะ ตาบอดหรือหูหนวกตาบอดหรือว่าเรียนมานิดหน่อยแล้วก็ไปโจมตีคนที่เป็นอุลามะใหญ่แล้วก็ไปพูดเกินไปแล้วก็ตกเป็นหลุมพรางของพวกยิวนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นมาตรวจสอบตัวเราเองนะครับว่าเรานั้นจะตกไปอยู่ในสภาพของผู้ที่พูดและไม่ทำหรือว่าสั่งห้ามคนอื่นให้ทำความชั่วแล้วทำเสียเองหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นนินทาคนอื่นหรือเปล่าแล้วก็ไปใส่ร้ายคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการใส่ร้ายนะครับคนเราอาจจะใส่ร้ายคนอื่นแล้วดังนั้นขอให้เขานั้นนะครับเมื่อใส่ร้ายไปในองค์ไปในสื่อออนไลน์เนี่ยก็ต้องตามไปบอกตามไปแก้ด้วยว่าเออที่ฉันใส่ร้ายที่ฉันเข้าเข้าใจผิดในวันนั้นอ่ะเออขอให้พี่น้องทรงรู้ว่าคนคนนั้นนั้นเขาบริสุทธิ์นะครับขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ด้วยหาไม่เช่นนั้นแล้ว ฮักกุลอาดัมนั้นน่ะจะคงเหลือไปอยู่วันไปถึงวันกิยามะฮ์เพราะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้ฮิดายะห์เรานะครับให้เราเข้าใจอิสลามอย่างถ่องแท้และให้เรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะต่อสู้กับจิตใจที่ ไฟต่ำที่จะคอยให้เรานั้นกระซิบกระซาบหรือว่าชัยฏอนที่ จะคอยกระซิบกระซาบให้เรานั้นนินทาผู้อื่นและการนินทาในพี่น้องเป็นสิ่งที่ง่ายมากเพราะอะไรเพราะเราเนี่ยบางครั้งบางบางครั้งบางครั้งบางคราวเนี่ยเราไม่พอใจคนนั้นคนนี้เราก็อยากจะระบายระบายที่ง่ายที่สุดก็คือเล่าให้คนอื่นฟังข้างๆเพื่อนข้างๆเราฟังโอ้ไอคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนแล้วก็รู้สึกสบายใจที่เราได้ระบายแล้วเพราะฉะนั้นนั่นแหละคือชัยฏอนแล้วนะครับพี่น้องชัยฏอนมันทำงานหนักเพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นมีความญิฮาดต่อจิตใจของเราเพื่อที่เราจะเป็นคนมุมินที่มีมารยาทที่ดีงามเพราะว่ามารยาทต่างๆที่ดีงามนั้นจะต้องมีการต่อสู้กับจิตใจทั้งสิ้นหาไม่เช่นนั้นแล้วมารยาทต่างๆที่ดีงามนั้นจะไม่เกิดขึ้นและก็ความศรัทธาต่ออัลเลาะห์และรอซูลและการตอบแทนจากอัลเลาะห์นั้นนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่จะคอยผลักดันเราให้เรานั้นทำความดีให้ให้เราทำมีมารยาทที่ดีงามต่อพี่น้องมุสลิมและพี่น้องเพื่อนมนุษย์อากูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม